ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสามราศีเตรียมโกยเงินล้านเข้าบัญชี ดวงรวยขาขึ้น จะนับเงินแสนเงินล้านจนเหนื่อยหอบ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ราศีธนู ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณนั้นโดดเด่นในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะทางด้านหน้าที่การงาน หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ร่ำรวย เป็นเงินเป็นทองเป็นหมด เป็นดวงมือทอง จะมีผลกำไรจากการค้าการขายหลักแสนถึงหลักล้าน เช่นดวงการเงินก็เด่นชัด จะเกิดความราบรื่น ลื่นไหล บางคนถึงขนาดไหลมาเทมาไม่ขาดสาย การเงินนั้นถือได้ว่ารับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ปัญหาต่างๆที่เคร่งเครียดก็จะได้รับการคลี่คลาย บางคนชีวิตพลิกผันได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือโอกาสใหญ่ๆ หรือได้งานดีๆ ที่น่าตื่นเต้น งานที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป ซึ่งคุณจะมีเกียรติยศใหม่ๆ หรือตำแหน่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นข้อดีของคุณ ทำให้ทุกคนอิจฉา หลังจากนี้ดวงดี ดวงเฮงไปตลอดทั้งปี อันดับสอง ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ จะเป็นเดือนที่คุณโดดเด่นมากๆ และในทุกที่ที่คุณไป จะมีโอกาสได้ปรากฏตัวในสิ่งที่น่าสนใจ อย่าลังเลที่จะได้ไขว่คว้า หรือนำโอกาสนี้มาพัฒนาต่อยอดชีวิตของคุณ เพราะคุณจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่นำไปสู่รายได้มหาศาล หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ได้รับข้อเสนอที่ดี ชีวิตของคุณพลิกฟื้น ดวงรวยขึ้น ทำอะไรก็ราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา เดือนนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสและร่ำรวย สุดท้ายนี้ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ในเดือนนี้ชีวิตของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เพราะตอนนี้คุณกำลังมีแรงบันดาลใจ มีพลัง มีทุกอย่างในมือ ซึ่งคุณพร้อมมากสำหรับการเริ่มต้นบทเรียนใหม่ และชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนสูงขึ้น ชีวิตที่เคยยุ่งยาก หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี คุณจะสามารถหาเงินหาทองได้อย่างเต็มที่ หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้มีโอกาสได้ยิ้มด้วย เพราะจะมีโอกาสถูกรางวัล ไม่ว่าจะเป็นสามตัวตรง หรือเลขท้ายบนล่าง ขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ใครจะถูกมากถูกน้อย ขอแนะนำให้ทำบุญ เสริมดวงชะตาเอาไว้ ชีวิตจะได้มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ